รถสวยเนาะ แล้วก็มีรถตู้สีดำอีกคันนึงนะคะทางนี้นะคะ
ไม่มีอะไรบริการนักท่องเที่ยวเลยเรา
นักท่องเที่ยวมาสองคันนะคะ ค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ นักท่องเที่ยวมาสองคันรถนะคะ ยอหญิงหอหูกนะคะ
ไปใกล้เด้อเจ้า เพิ่นรีบถ่ายเพิ่นจ้า
18818
ไปถ่ายเลขบ่ ไปถ่ายเลขเราไม่เห็นนักท่องเที่ยวมานานเที่ยวนานแล้วเนาะ
ค่ะวันนี้ก็มีมานะคะสองคัน
นานมากเลย
ถามเขาก็บอกว่าจะมา เมื่อวานเขาเห็นลำนะคะเขาเลยอยากมาดูลำเขาก็ว่าอยาก้จะมาเที่ยวค่ะ
โอ เห็นลำก็เลยอยากมาดูลำนะคะ
ค่ะแต่ตอนนี้มันแดดร้อนนะคะก็
ร้อนก็ลำไม่ได้
คงจะลำไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นตอนเย็นๆนะคะถึงจะลำได้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นลำแล้วเพิ่นอยากมาดูลำบอก
จ้า เพื่อนบอกอย่างนั้นว่ามาเที่ยวมาท่องเที่ยวเที่ยวมาเรื่อยๆก็เลยเมื่อวานเห็นมีลำก็เลยอยากจะมาบนอยากจะมาลำค่ะอยากจะมาแต่ถามหาดอกไม้อยู่นะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะให้ที่ไหน
อยากมาขอมาไหว้ โอ้โน่นค่ะ กำลังไหว้อยู่นะคะ เธอสีส้มๆเนาะ
ค่ะ
จริงๆคนนี้ใช่ไหมแม่จิน
ค่ะแล้วก็มีเขาก็นั่งขึ้นรถไปแล้วก็เดินไปอีก
อ๋อเป็น FC นะคะ เพิ่นกำลังไหว้อยู่ค่ะแม่ไหว้ขอพรอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะเงียบมานานแล้วเนาะ
<laughs> ล้างเลย นี่ก็เห็นไหมคะ บนผัดบ่ได้นั่งเลย FC เนาะ
ไหว้ขอพรแต่หาดอกไม้ไม่เจอ
ค่ะเขาก็ว่าถามอยู่
ไหว้เปล่าก็ได้ไหว้จุดธูปก็ได้
จุดธูปบอกก็ได้นะครับ
เพิ่นบ่หามาเนาะเพิ่นบ่หามาบ่
ธูปเทียน
เดี๋ยวแม่บริการ
ราคาเท่าไหร่ชุดละเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ มากันหลายคนไหมหลายคนบ่ค่ะ
มาประมาณ
อ๋อค่ะมากัน 7 คนนะคะขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ
มา7 คนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ขอพรเกี่ยวอะไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
มาขอพร
ค่ะ ขอพรนะคะ
ขอพรอะไรเอ่ย
พอดีสามีนะคะคนที่เดินไปนะคะท่านป่วยเป็นโรคมะเร็ง ระยะสุดท้ายแล้วก็เป็นริดสีดวงทวาร
ค่ะ
อยากจะมาขอพรให้
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะแล้วก็เป็นฤทธิ์สีดวงด้วย
หายนะคะแล้วก็ทุเลาลงถ้าหายก็เราก็จะ มาหลับพานางรำมารำถวายประมาณ99 คน
ค่ะ
เราอยู่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
แฟน
โอ
บึงกาฬ
ด็อกเตอร์เลยครับด็อกเตอร์
้สาธุขอให้
เป็น
เป็น
สมพรนะคะ
ด็อกเตอร์ค่ะโอ้โห
ค่ะ
มะเร็งระยะสุดท้ายด้วย
ค่ะเป็นมะเร็งระยะ
ก็มาขอพรนะ ถ้าหายก็จะเอานางรำ
ขอให้ ขอให้พี่ชาย
ค่ะ 99 คนค่ะ
99 คนนะครับ
99
ค่
อ๋อ
สาธุ
ค่ะเรามีนางรำพร้อมแล้ว
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุขอให้หายเด้อค่ะเด้อ
อ่ะ ท่านเป็นทหาร ทางโน้นนะพ่อไปขอพรตรงนั้นน่ะ เอาไปขอพรก่อนตัวเองน่ะไป
ที่ได้สยายจูหาเฮอ
จังหวัดบึงกาฬ ค่ะเราเป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ
มาขอพร
มาขอพรขอให้หาย
ขอพรให้ สามีท่านนะครับ
เป็นทหาร
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ
เป็นนายทหารเป็นระยะ สุดท้าย
ค่ะลำถวายนะคะตั้ง99คนนะคะเพื่อนก็ขอให้เพื่อนบนไว้ก็ขอให้เพื่อนสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะขอให้หายนะ ค่ะขอให้หายนะคะเพราะว่า องค์ปู่ของเรานะคะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ก็ขอให้หายนะคะขอให้หายค่ะ
พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงไปไหว้มาบ้างแล้วแหละ
ค่ะ
ว่าแม่รักจะหาแต่งขันห้าให้เนาะ
ไปมาแล้วไปไหว้มาแล้วก็จะแต่งให้
แม่จะแต่งขันห้าให้กับน้ำ
เยละ จัดขันห้าใช่ไหมคะ
จ้าขันห้า
ขันห้าก็มีดอกไม้นะคะ
ดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่เรียกขันห้า
ขันห้า
ครบ
<laughs>
ค่ะ ยายก็รู้ดีเราจะมาให้ครบ
ยายแต่งประจำเนาะ
แล้วก็เคยเหตุ
เป็นยังไงบ้างคะมาดูแล้ว
ก็ เราก็ได้ยินแต่ข่าวเนาะ
ค่ะ
ได้ยินแต่ข่าวว่าเป็นอย่างง้นอย่างนี้เราก็ห่วงแกอยู่เพราะว่าเราก็ติดตามข่าวแก
ค่ะ
บ้างเล็กน้อยแต่ว่า
ค่ะ
ถามว่าเราจะเชื่อไหมที่เขาถามอะไรก็เราก็ไม่เชื่อหรอก นิสัยของคนถ้าใจบุญสุนทานแบบนี้จะไปฆ่าเด็กนี่ไม่ได้หรอกค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะที่อยู่ข้างลุงอยู่นะคะ
ค่ะเป็นความคิดที่ดีค่ะที่เข้าข้างลุงนะ
พวกเราอยู่ข้างๆก็โอ้ยขนลุกเลย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเด็กตัวเล็กๆจะฆ่าทำไมเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่เชิญค่ะ
เดี๋ยวพี่ด็อกเตอร์ไอ้ขอพรท่านก่อน
ค่ะ ค่ะ
FC ลุงเนาะ
เป็น FC ลุงป้านะคะเชื่อลุงนะคะเป็น FC ลุงพลตัวจริงเลยนะคะขอให้เพิ่นสมพรเด้อเพิ่นมาขอพรอะไรก็ขอให้เพิ่นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ